ทุกคนวันนี้มาล่องแพไม้ไผ่กับพี่เท็ดดี้นะฮะเป็นไงบ้างพี่วันนี้ล่องแพไม้ไผ่
ได้ประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยนะ ตอนแรกเราก็เข้าใจว่า feel มันจะเหมือนๆกันนั่นแหละล่องแพอะไรก็ feel เหมือนกันนั่นแหละเรือยงเรือยางแต่จริงๆไม่เลย ถ้าล่องแพไม้ไผ่เนี่ยแบบอยากให้สุดจริงๆอ่ะล่องจากเรือยางเสร็จแล้วมาล่องแพไม้ไผ่ต่อจะเห็นความแตกต่างเห็น feel ได้เลยว่าความแตกต่างอารมณ์มันคนละอารมณ์กันเลยนะ จริงๆนะมันมีความสนุกที่แตกต่างกัน แนะนำให้มาทั้งสองที่เลยครับ ใช้บริการทั้งสองที่เลย
ทั้งแพยางด้วยไม้ไผ่ด้วยเนาะ
ใช่ทั้ง
บรรยากาศดีไหมเป็นไงร้อนไหมเนี่ย
โอ้บรรยากาศนี่มันจริง ๆ แล้วมันควรจะร้อนนะ แต่ด้วยความที่ว่าเอ๊ะน้ำเขาเย็นเนาะแล้วก็
ครับ
แล้วก็เนี่ยเราจะมีร่มไม้อะไรต่างๆ ด้วยมันก็เลยไม่รู้สึกเลยว่าร้อนเนี่ยหมวกปกติเนี่ยมันจะต้องเปียกเหงื่อไปหมด อันนี้ไม่เปียกนะ แห้งๆเลยเนี่ย ดีมากเลยนะเนี่ยอะไรนะเข้ามาเนี่ยมาถามหาปอนะ
ครับ พี่ปอเนาะ
เออมาถามหา
บ้านสามัคคีใหม่
เออใช่ บ้านสามัคคีล่องแพ สามัคคีล่องแพมาถามหาเลยนะครับ เดี๋ยวเขาจะจัดคิวจัดอุปกรณ์จัดคนให้เองเลยครับผมใครอยากได้อะไร option อะไรสอบถามได้เลยอาหารการกินกาแฟสดมีพร้อมให้นะครับ